กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะ One Piece Burning Will ภาษาอังกฤษนั่นเอง สืบทอดอาวุธยังไงให้คุ้มค่าที่สุดและสืบทอดตรงไหนนะฮะแล้วก็ตีบวกอาวุธยังไงนะฮะให้มีประโยชน์มากที่สุดสูงสุดเลยนะที่ไม่ต้องเปลือง ทรัพยากรมากมายนะควรจะรีออฟยังไงดูเอ้ยควรจะดูออฟยังไงนะเมื่อดูออฟเสร็จแล้วควรจะตีบวก แค่ไหนนะฮะก็มาดูเอานะฮะก่อนจะไปดูนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Saints Row Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะ แล้วก็เกมบอทต่างๆนะฮะแล้วก็ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะไปดูได้ที่เพจเรานะเพจหลักของเรานะฮะ worldtopup.com นะฮะ ลงโปรโมชั่นทุกวันนะฮะ ฟินแบ็กตู้เจอร์นี่รับเติมทุกแพ็คเหมือนกันนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกเติม แพ็คใหญ่แพ็คเล็กแพ็คกลางได้หมดนะฮะทักมาได้เลยที่เพจนะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะครับผมไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ สำหรับอาวุธเนี่ยดูที่ขอบด้วยนะครับผมว่าขอบธรรมดาขอบทอง ขอบขาวนะฮะมีให้ดูหมดเลยนะฮะบางทีอาวุธเวล20แต่ว่าขอบทองนี่ stat แล้วออฟลองมันดีกว่าด้วยนะเห็นไหมดีกว่าเห็นเห็นเลยนะผม ดีกว่าเห็นเห็นเยอะ เวลาเราตีบวกไปแล้วใช่ไหมมันจะมีเลเวลนะครับ อย่างเช่นอาวุธชิ้น ของกราฟนี้ยังไม่ได้ตีใช่ไหม ถ้ากราฟตีแล้วมันก็จะมีเวลอยู่อย่างนี้ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนาะเพราะฉะนั้น เราจะเปลี่ยนอาวุธมาสืบทอดนะเอาตรงไหนก็มาที่คำว่า reforge นะฮะ reforge เอ้ยไม่ใช่ดิ ตรงที่คำว่า inherit หรือ inherit นี่นะครับเรียกง่ายๆนะตามตัวอักษรตรงนี้นะถ้านับง่ายๆก็1 2 3 4 5อันที่5นะครับ นี่2ช่องนี้ เราก็ดูว่าไออาวุธเก่าของ ไอเจ้า กราฟนะฮะคืออันนี้ใช่ไหมบวก4เราไม่อยากให้ตีบวกเสียโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมเพราะว่าหินเราตีบวกไปแล้วบางคนเสียดายหินใช่ไหม ก็เอาอันเนี้ยเข้ามาก่อนนะฮะ ไอตัวที่จะโอนถ่ายนะ กดติ๊กถูกมานะฮะบวก4ถ้ามีบวก5ก็เอานะ แต่บวก4ตามจริงไม่ต้องเสียดายหินเขียวก็ได้นะแต่มันก็แจกเรื่อยๆแต่ว่า บางคนเสียดายเนาะ ก็จะเอานี่มาถ่าย โอนถ่ายใส่ให้กับ กราฟนะฮะ นี่ที่เราใส่อยู่ของกราฟนะเห็นไหมกราฟคาตานะทองนะฮะพอออฟลองมันดี จอกเกาะนะฮะ นี่แล้วก็เสีย130เพชรไปนะครับผม แต่ตามจริงอ่ะจะให้ดีก็คือ ไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าหินมัน นะเสียดาย ว่ามันใช้แค่630ถือว่าแพงนะ ผมอยากให้แบบว่าตีบวกสีฟ้าแล้วอ่ะ อย่างเช่นเนี่ย บวก7อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสมควรจะรีนะฮะนี่ ไอ้บวก4มันตีเมื่อไหร่ก็ได้นะ ไอ้บวก7นี่สมควรจะโอนถ่ายไปแบบสุดอันนี้อาวุธเลเวลสีขาวใช่ไหมขอบขาว เฮ้ยได้ขอบทองออฟดีว่ะจะโอนค่อยโอนดีกว่านะประหยัดกว่านะผมเนาะ อย่างเช่นกราฟก็ถ้าจะประหยัดจริงมาตีใหม่เอานะฮะ นี่ไล่หาเอาใช่ไหม นี่เรามีอยู่ สีก็แค่8เองนะครับ ประหยัดกว่านะ แล้ว rate up มีอย่าเพิ่งตีนะเอาไว้ตีวุฒทองนะขอบทองแล้วก็ ออฟดีๆนะ ค่อยเพิ่ม rate ตรงนี้นะครับเนี่ยอย่าไปเพิ่มมันนะ อัตโนมัติตรงเนี้ยเสียเลยนะ นี่ฮะ ไอหินเนี่ยก็ซื้อในร้านค้าได้นะครับ นี่ อย่างนี้ดีกว่าประหยัดกว่าเพราะเพชรมันใช้เยอะเอาไว้ซื้อ ไอ้นั่นดีกว่าหินตีบวกไอ้นั่นดีกว่านะครับผม นี่พอนะฮะ5ไว้ก่อน ค่อยๆไล่ไปนะฮะ กราฟต้องการอะไรแท้งอะไรเงี้ยนะแต่วันนี้ผมไอดีนี้ผม เน้นลูฟี่กับไอ้นั่น โบอานะครับ นี่อย่างนี้ดีกว่าประหยัดกว่านะแล้วก็ไล่ดูนะอาวุธ อย่างเช่น หมวกของกราฟไม่มีขอบทองใช่ไหม แล้วก็ไปหาดู เดี๋ยว หมวกของกราฟไม่มีขอบทองถอดออกก่อนนะฮะ นี่ไล่ดูมีขอบทองไหมอุ้ยมีของวาโปนะฮะ ใส่ไปเถอะ นี่ยังไม่มีฮะ นี่อันนี้มีขอบทองอันไหนเป็นขอบทองอ่ะสำคัญอยู่นะ ดูไว้ด้วยนะอันนี้ก็ มาดูออฟนะฮะเผื่อได้ออฟล่างดีเห็นไหมอันนี้ crit damage เจาะเกาะนะอันนี้ HP สูงด้วยนะเอานะ นี่ใส่ไป อันนี้เป็นอะไร นี่ขอบทองนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย ขอบทองออฟดีๆนะครับต้องเลือกออฟตรงนี้ดีๆครับแล้วค่อยตีบวกนะสำหรับมือใหม่นะ มือเก่าไม่ได้ห่วงครับว่าเขาน่าจะรู้กันหมดแล้ว เนี่ยอันไหนดีก็ใส่อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องใส่ นะอันนี้ใส่ไปก็โคตรดีเลยเนาะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ขอบขาวออกก่อนนะ แล้วก็มาดู อันไหนที่เรายังไม่ได้เปิดนะอ๋อเปิดหมดแล้ว ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ก็หาใส่อันที่ดีที่สุดไปนะครับ อันนี้ไปอยู่กับของโรบินนะอันนี้นี่มีฮอกลูฟี่ อันนี้ดีที่สุดตีบวกแล้วก็เอาไปเหมือนเดิม อันที่ตีบวกที่ดีที่สุดก็คือดูตามสายนะดาบต้องตีพวกสาย damage แหวน แหวนได้อะไร พวก damage นะครับ ส่วนอันนี้ก็ สร้อยสมควรตีและพวกแท้งนะครับผม นี่สร้อยสมควรตีนะ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องก็ได้มันจะมีแจกนะฮะในร้านค้าก็มีซื้อเพราะฉะนั้นแล้วเวลาตีอาวุธนะฮะ ให้คุ้มค่าที่สุดนะฮะเวลาจะรีออฟหรือตีอาวุธนะฮะ ไม่อยากให้เปลืองนะครับถ้าไม่มีจริงๆค่อยว่ากันให้มีออฟรองนะฮะ ออฟรองม่วงอย่างนี้นะครับ ออฟรองดีๆอย่างนี้ ถ้าไม่ม่วงก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาให้ดีที่สุด ใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็ จะโอนถ่ายอาวุธนะต้องบวก5บวก6ขึ้นไปถึงจะคุ้มค่านะบวก3ไม่คุ้มค่านะ บวก5บวก6ขึ้นไปบวก7อย่างเงี้ยครับคุ้มค่า บวก7แล้วควรจะมา reforge นะครับผม มันจะมีดาบบวก7นี่เห็นไหม บวก7นี่ควรจะ reforge นะฮะ ไม่ใช่ reforge นะนี่ อันที่5โทษทีพูดผิดนะก็คือ การจะ สืบทอดอาวุธบวก7ไปเนี่ย มันจะต้องของดีจริงๆออฟดีจริงๆอะไรจริงๆนะเพราะว่ามันใช้ ประมาณเยอะนะ190เลยเห็นไหม ถ้าเสียดายก็ต้องโอนนะครับผมเอาเฉพาะตัวสำคัญสำคัญนะ ตัวไม่สำคัญก็ไม่ต้องก็ได้นะ นี่อันนี้ตีบวกได้อีกนะแต่ว่า เอาไว้ก่อน หินมันหายากนะ ก็ประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวล แล้วลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับผู้เล่นใหม่ พี่มันหาไม่เจอเหมือนผมอะหาไอ้นี่ไม่เจอ เขาเรียกว่าอะไรวะ หาไอ้ ที่ซื้อวุธไม่เจอนะครับผม เหมือนผมอะหาไม่เจอก็ ออกมาข้างนอกก่อนนะฮะ นี่ครับในแผนที่มันจะเป็นรูปดาบนะฮะ ซื้อใน shop ไม่ใช่นะครับ ผมก็ลืมนึกว่าจะอยู่ใน shop หมดนะครับนี่ในรูปดาบตรงนี้นะฮะ เกมมันสอนอยู่แต่เราลืมนะเข้าไปซื้อ ก็ใครมีเงินเยอะนะครับก็ซื้อไว้ เพื่อที่จะเปิดออฟลองเนี่ยอย่างเช่นเราขาดอะไรนะครับ ขาดอันนี้ใช่ไหม ก็ซื้อ สักหน่อย1 2สัก5นะครับ นี่สัก5แล้วก็ มาลองเปลี่ยนดูนะฮะ ใคร ออฟนี่สวย นี่มาลองเปลี่ยนดูขอบขาว ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องถอดออกก่อนนะฮะ ผมไม่ชอบลืมเนี่ย ระบบไม่ค่อยสะดวกสบายนะเดี๋ยวมันคงจะเปิดเรื่อยๆเลย นี่ถ้าเราซื้อที่เราซื้อมา5อันนี่ไง อ้าว อยู่ไหนวะ อยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า ซื้อผิดอันหรือเปล่า เฮ้ยผมซื้อผิดอันเหรอ ผมก็ซื้อมาแล้วนะ มันต้องเป็นแบบนี้ดิค่อยเปิดออฟเนี่ย ไปไหนวะ สงสัยซื้อผิดอันแน่ๆเลยนะ ไม่เป็นไรใส่ไปก่อน ดูชื่อด้วยนะอย่าไปใส่ซ้ำกันนะผม อันนี้หรือเปล่า นี่ฮะไปซื้อผิดอันนะฮะ ไปซื้อแหวนมา นี่ดูเอาว่า อันไหนน่าใช้กว่ากันนะผม ไม่มีออฟดีๆเลยเห็นไหม แปลก ก็หายากอยู่ครับช่วงแรกๆออฟม่วงนะฮะ นี่ฮิตมีนะครับผม HP ส่วนออฟเราต้องแปลเอานะฮะ ชอบแบบแนวไหน นี่หมดแล้ว ที่ดีที่สุดก็จะเป็น นี่ครับ ใส่ไป ออฟหลักนะฮะ ดีสุดแล้วประมาณนี้นะฮะการตีบวกซื้ออาวุธตรงนี้ เอ๊ะผมก็ไม่ได้ซื้อผิดนะตะกี้ผมซื้ออันนี้นะ ดูดีเข้าไหม 90,000 เลยนะ นี่ไง เข้าอยู่นะ ไอ้ตรงนี้มันก็ลำบากอยู่นะผมไม่เข้าใจตรงนี้ remove recycle มันคืออะไรของมันวะ พอกดแล้วเสียเงินด้วยนะ เนี่ย ดูนะเสียเงินนะเนี่ย เอาไม่เสียไว้ตรงนี้ อ๋อ แล้วมันรีไซเคิลไม่ได้เหรอวะ ตอนผมทำเสียเงินนะตรงนี้ ก็ประมาณนี้แหละนะลองดูนะครับผมว่า ก็บอกคร่าวๆสำหรับผู้เล่นใหม่แหละ ใครไม่เข้าใจย้อนดูคลิปนะครับก็หลักๆก็ดูออฟลองนะสีม่วงหรือเปล่า สีม่วงหรือเปล่าถ้าไม่ม่วงก็ไม่ต้องนะฮะ เอ๊ะผมก็ซื้อมานี่ไง เอาไม่ใช่เฮ้ยผมซื้อมาแล้วมันอยู่ไหนวะ ไม่อยู่ในเนี้ย แปลกไหม ผมซื้อมาใหม่อ่ะ เวรกรรม หายไปไหนของมันวะ งง ก็ประมาณนี้แหละ เอาง่ายๆสำคัญก็คือ หาออฟลองให้ได้ก่อนแล้วก็ตีบวก ถ้าบวก6บวก7ขึ้นไปเสียดายก็ เสียดายอาวุธก็ไอ้นี่เอานะครับผม สืบทอดอาวุธเอานะใช้เพชรในการสืบทอด ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องไปดูก่อนว่า ไออาวุธที่ซื้อมาไปไหนนะครับผม ผมก็แปลกใจมากเหมือนกัน ซื้อมา5อัน นี่เหรออันนี้เราใส่อยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย เดี๋ยวผมต้องมาแปลพวกนี้ก่อน คืออะไรนะตรงนี้ อาวุธเต็มเหรอ อ๋อ เอางี้ดีกว่าง่ายๆเรื่องตีบวกอาวุธเอาเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวผมไปหาศึกษามาเพิ่มก่อนนะฮะผมก็ลืมก็งงด้วยนะ แปลกๆนะฮะ ก็ประมาณนี้วิธีตีบวกอาวุธเบื้องต้นก็ดูเอาออฟลองก่อนนะครับเบื้องต้นออฟลองก่อนแล้วก็ สืบทอดอาวุธก็ประมาณบวก7ขึ้นไปค่อยสืบทอดนะฮะแต่ว่าถ้าสืบทอดต้องอาวุธที่ดีกว่านะฮะออฟลองที่ดีกว่านะฮะ ระดับเลเวล40เนี่ยสืบได้นะครับ20ไป30 30 40อย่างเงี้ยประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ